สำหรับเพื่อนๆที่กำลังหาโน้ตบุ๊คทำงานที่เรียกได้ว่าครบเครื่องครบครันที่สุดนะครับ โดยที่อาจจะไม่ต้องเกี่ยงงบประมาณนะผมขอแนะนำรุ่นนี้กับ ASUS Zenbook 14 นะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องแนะนำก่อนว่าในซีรีส์ของ ASUS เนี่ยเขามีตั้งแต่ VivoBook ใช่ไหมครับ VivoBook S ZenBook อันนี้ก็จะเรียงลำดับตามราคาแล้วกันครับ VivoBook จะราคาคุ้มหน่อย VivoBook S จะวัสดุดีขึ้น ราคายังคุ้มอยู่ แล้วก็ ZenBook ราคากับประสิทธิภาพเนี่ยไปด้วยกันได้นะครับ ก็คือจะให้ประสิทธิภาพที่สูงกว่าตัว VivoBook นะครับ อย่างตัวนี้เนี่ยเขาจะมาพร้อม CPU ใหม่ที่เป็น Intel Core Ultra Series 2 นะครับ ตัวนี้ที่ผมได้มานะครับจะเป็นตัว Core Ultra 9 285H นะครับ ดีไซน์ภายนอกนะครับก็จะเป็นลายเส้นในแบบตัว ASUS นะครับจะไม่ใช่เป็นวัสดุเซราลูมิเนียมเหมือนตัว A14 แต่ตัวนี้จะเป็นวัสดุที่เป็นลักษณะของอลูมิเนียมมาตรฐานนะครับ ซึ่งแน่นอนครับข้อจำกัดของมันก็คือเรื่องของรอยนิ้วมือเนี่ยจะเป็นรอยนิ้วมือได้ง่ายอยู่นิดนึงนะครับ แต่ว่าจริงๆเนี่ยมันก็เช็ดทำความสะอาดออกง่ายนะครับ ไม่ได้ติดแน่นขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญจะเป็นเรื่องของความหรูหราสวยงามนะครับ จะเห็นวัสดุเนี่ยเขาจะดูหรูหราดูวัสดุดีนะครับ ไม่ได้เป็นพลาสติกเหมือนตัว VivoBook อันนั้นเขาจะเน้นเรื่องของราคาไปนะครับ น้ำหนักตัวเครื่องประมาณโลนิดๆนะครับสำหรับผมถือว่าเบามากถ้าเทียบกับขนาดหน้าจอ 14 นิ้ว พอร์ตการใช้งานนะครับก็ครบครันตามมาตรฐานนะครับ ฝั่งซ้ายของผู้ใช้นะครับก็จะมีช่องระบายความร้อน USB Type A ฝั่งขวาของผู้ใช้นะครับจะเริ่มด้วย HDMI Audio Combo Jack นะครับ แล้วก็ USB Type C ตัวนี้จะเป็น Thunderbolt 2 พอร์ตเลยนะครับ แล้วก็ไฟสถานะการชาร์จการเปิดเครื่องต่างๆนะครับ ก็ด้านล่างตัวเครื่องก็จะมีลำโพงอยู่ 2 จุดตรงนี้ แล้วก็ช่องระบายความร้อนขนาดใหญ่ แล้วก็พัดลมระบายความร้อนนะครับจะถูกระบายออกทางด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมลงกล้องจับความร้อนไว้ก็คือระบายออกทางด้านล่าง จะไม่ได้ถูกเป่าเข้าหาจอเป็นหลักแล้วนะครับ อันนี้เขาถือว่าเขาปรับปรุงแก้ไขมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาแกะเครื่องให้ชมกันว่าใต้เครื่องมีช่องระบายความร้อนเป็นอย่างไร และสามารถอัปเกรดอุปกรณ์อะไรได้บ้างครับ บอกเทคนิคการแกะก่อนนิดนึงนะครับ เวลาแกะก็คือไขน็อตทั้งหมดนะครับ แล้วก็ค่อยๆเซาะออกมานะครับ เพราะว่ามันจะมีตัวล็อกระหว่างตัวที่เป็นฝากับตัวฐานด้วยนะครับ มาดูภายในนะครับ แบตเตอรี่ใหญ่มาก ขนาดเนี่ยครับ 75 วัตต์ hour ใช้พื้นที่ประมาณสำหรับผมรู้สึกได้ประมาณว่าประมาณ 60-70% ก็คือเป็นตัวของแบตเตอรี่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้แบตเตอรี่ก็น่าจะอึดประมาณนึงอยู่นะครับพัดลมระบายความร้อนแม้จะเป็นรหัส H ตัวใหม่นะครับ แต่ว่าก็ใช้ตัวเดียวพอระบายออกทางด้านข้างและด้านหลังนะครับดูดอากาศเย็นเข้าทางด้านนี้ มี heat pipe 1ตัวนะครับ แล้วก็ SSD M.2 ที่สามารถถอดได้นะครับ แต่ว่าจะเป็นแบบ layer เดียวก็คือมีแค่ฝั่งเดียวนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะเห็นว่ามันชิดแนบเข้าไปเลยกับตัวเมนบอร์ดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่จะเปลี่ยน SSD ตัวนี้อาจจะต้องดูที่เป็นแบบ layer ฝั่งเดียวนะครับ ถ้า 2 ฝั่งผมว่าอาจจะมีโอกาสสูงที่จะติดได้นะครับ นอกจากนั้นไม่สามารถอัปเกรดอะไรได้นะครับ แรม onboard graphic card onboard นะครับ แล้วก็จะมีพวก capacitor ต่างๆนะครับ อันนี้ก็ปกติ เพราะฉะนั้นชุดระบายความร้อนหลักก็อยู่บริเวณด้านนี้นะครับ แล้วก็ SSD M.2 ที่สามารถปรับเปลี่ยนได้แถวเดียวครับ มาเปิดหน้าจอกันดูภายในนะครับ กระเดิดเพราะฉะนั้นต้องใช้ 2 มือเปิดนะครับ ถัดมาด้านบนนะครับ ตัวแรกจะเป็นด้านบนก็คือในส่วนของเว็บแคมนะครับ ตัวนี้จะมี IR Camera นะครับ สามารถใช้ใบหน้าล็อกอินเข้าเครื่องได้ แล้วก็มีฟังก์ชัน AI ในการตัด background ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมลอง test ให้ดูอีกทีหนึ่งว่าตัวเว็บแคมเนี่ยความละเอียดคุณภาพเป็นอย่างไรกันนะครับ ก็ถือว่าครบอยู่นะครับ แล้วก็มีชัตเตอร์ตรงนี้นะครับ ปิดเว็บแคมได้เนี่ยพอปิดปุ๊บเนี่ยเห็นสีส้มๆเลย อันนี้ชัดเจนนะครับ จอภาพนะครับเป็นขนาด 14 นิ้ว OLED ความละเอียด 3K refresh rate อยู่ที่ 120 Hz นะครับ เรียกได้ว่าเป็นจอโน้ตบุ๊คทำงานที่ให้ refresh rate สูงมากๆเลยนะครับ คุณภาพของจอภาพอยู่ในระดับที่ดีมากๆนะครับ เดี๋ยวผมทดสอบอีกทีหนึ่งในส่วนของวัดขอบเขตสีหน้าจอนะครับ คีย์บอร์ดด้านล่าง แม้จะเป็นโน้ตบุ๊กที่ดูบางๆเบาๆ แต่ว่าคีย์บอร์ดมีปุ่มหนา มีไฟ backlight สีขาวนะครับ การพิมพ์ feeling การพิมพ์ถือว่าดีนะครับถัดลงมาด้านล่างก็จะมีโลโก้นะครับ Dolby Atmos นะครับ แล้วก็ CPU เป็น Intel Core Ultra 9 นะครับ แล้วก็การ์ดจอ Intel Arc Graphics นะครับ ตัวใหม่ การรับประกันเครื่องนี้นะครับ การรับประกันเป็น 3 ปี On-Site Service นะครับ แล้วก็ 1 ปีอุบัติเหตุเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาพร้อม Office Home 2024 เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้ว อีกส่วนหนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือตัว Touchpad นะครับเขาจะมีตัว numpad มาให้ด้วย เอ้ย อันนี้ชอบ เพราะว่าในหลาย ๆ รุ่นของ Zenbook เนี่ยถูกตัดออกไปนะครับ แต่ว่าตัวนี้เขากลับมาใช้แล้ว แล้วก็เวลาเราพิมพ์ใช้งานตัวเลขเนี่ยเรายังสามารถใช้งานเป็น Touchpad ได้ด้วยนะครับ ก็คือเราสามารถลากนิ้วใช้งานได้ หรือเวลาเราอยากพิมพ์ก็กดสัมผัสก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับ เอ้ยผมว่าชอบผมชอบนะ เพราะว่าโน้ตบุ๊กขนาดเล็กเนี่ย เวลาเราใช้อยากใช้ numpad เราก็ต้องมานั่งกดสลับภาษากดด้านบนอะไรไม่สะดวกก็สามารถใช้ตัว numpad ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูประสิทธิภาพภายในกันว่า CPU Intel Core Ultra Latest ตัวใหม่แรงมากน้อยขนาดไหนครับ ASUS Zenbook 14 นะครับ มาด้วยกัน 2 สเปคนะครับ อย่างตัวท็อปสุดนะครับ ที่เราได้มารีวิวนะครับ จะเป็น Intel Core Ultra 9 285H นะครับ RAM 32 GB SSD 1 TB นะครับ แน่นอนครับ จอ 14 นิ้ว 3K OLED 120 Hz มากับราคาค่าตัวอยู่ที่ 52,990 บาท อันนี้ถือว่าเป็นข้อจำกัดหนึ่งเพราะว่าเป็นตัว Core Ultra 9 เนอะแล้วก็สเปคต่างๆ เขาจัดเต็มที่สุดในโน้ตบุ๊กสายทำงานก็เลยราคาสูงนิดนึง แต่ ASUS เองเขาก็รู้นะครับว่าเขาอาจจะอยากให้คนสัมผัสตัวเครื่องนี้ได้ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นเขาจึงมีสเปครองลงมานะครับ จะเป็น Intel Core Ultra 5 นะครับ 225H นะครับ จะต่างกันที่ตัว CPU แล้วก็ RAM นะครับลดเหลือ 16 GB เท่านั้น SSD 1 TB จอ 14 นิ้ว OLED 3K Office Home 2024 อะไรเงี้ยเหมือนกันในราคา 39,990 บาท ก็ถูกกว่าพอสมควรเลยทีเดียว แต่ว่าจะต่างกันที่ CPU กับ RAM นะครับ แต่ว่า body ต่างๆเนี่ยเหมือนกัน ก็จะตอบโจทย์สำหรับใครที่อยากได้ CPU แรงใหม่จอภาพตัวเครื่องต่างๆที่ครบเครื่องนะครับในราคาที่ถูกลงแล้วก็จับต้องได้ง่ายมากขึ้นนะครับ ตัวแรกที่ผมจะพูดถึงก็คือกราฟิกการ์ด onboard อย่างตัวนี้จะเป็น Intel Arc 140T นะครับที่ หลายๆ คนน่าจะพอทราบกันแล้วนะครับว่าประสิทธิภาพของการ์ดจอออนบอร์ดตัวใหม่ของ Intel เนี่ยสามารถทำได้ดีนะครับ ผมทดสอบในหลาย ๆ เกมนะครับ อย่างตัว Cyberpunk แล้วกันนะครับ ถ้าเราเล่นที่ความละเอียด 3K นะครับ ก็ปรับแนะนำว่าปรับให้ low ที่สุดนะครับ จะได้อยู่ประมาณ 32 เฟรมนะครับ เอาเป็นว่าพอเล่นได้ และถ้าลดความละเอียดระดับ Full HD น่าจะเล่นได้ลื่นกว่านี้ หรือ Black Myth Wukong นะครับ ถ้าปรับกราฟิกต่างๆเนี่ยต่ำสุดที่ความละเอียด 3K เหมือนกันจะได้อยู่ประมาณ 33 เฟรม แต่ว่าถ้าลดความละเอียดลงมาเหลือ Full HD นะครับหรือ Full HD Plus เนี่ยจะอยู่ได้ประมาณถึง 49 เฟรมด้วยกัน เฮ้ย เล่นได้สบายๆนะครับ หรือปรับเพิ่มมาเป็นตัวความละเอียดระดับ Medium นะครับ ก็จะเล่นได้ถึงระดับ 40 เฟรม ส่วนตัว Call of Duty Modern Warfare 2 นะครับ ก็ถ้าเราปรับสุดทุกอย่างนะครับ ที่ความละเอียด 3K ปรับกราฟิกต่างๆ สูงไปหน่อยนะครับ จะเล่นได้อยู่ระดับ 34 เฟรม แต่แนะนำนะครับ ถ้าใครที่อยากเล่นได้ลื่นๆ มากขึ้น อาจจะต้องลดเรื่องของ resolution ภาพนะครับ เหลือสัก Full HD Plus แล้วก็ลดความละเอียดต่างๆ ลงเนี่ย จะสามารถเล่นได้ถึง 60-70 เฟรมได้อย่างสบายๆนะครับ อันนี้ถือว่ากราฟิกการ์ดออนบอร์ดตัวใหม่ของ Intel เนี่ยทำมาได้อย่างดีมากแล้วนะครับ นอกจากนั้นนะครับในส่วนของ performance โดยรวมอื่นๆนะครับ อย่างตัว PC Mark 10 นะครับ ได้ถึง 7,585 คะแนน คะแนน 3D Mark นะครับ ในส่วนของ Steel Nomad อยู่ที่ 918 คะแนน Steel Nomad Lite นะครับอยู่ที่ 3,606 คะแนน Time Spy Extreme อยู่ที่ 2,170 คะแนน และ Time Spy ปกตินะครับ 4,398 คะแนนนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นตัว CPU Profile นะครับ อย่าง Max Thread เนี่ยได้ถึง 9,841 คะแนน หรือถ้าอย่างตัว 16 thread นะครับ ถึง 9,802 คะแนน เรียกได้ว่าประสิทธิภาพโดยรวมของเครื่องนี้เนี่ยแรงเทียบเท่ากับตัว CPU รหัส HX ใน Generation ก่อนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นใครซื้อไปเน้นการทำงาน อาจจะไม่ได้ต้องการการ์ดจอแยกตัวนี้สามารถตอบโจทย์ได้นะครับ หรืออย่างการ render วิดีโอนะครับ ผม render ตัวจาก 4K เป็น Full HD นะครับ ใช้เวลาราวๆ 7 นาที 28 วินาทีนะครับ เท่ากับตัว CPU HX ในรุ่นก่อนเลยนะครับ ถือว่า CPU เนี่ยแรงมากๆ นอกจากนั้นนะครับ แรงแล้วการใช้งานแบตเตอรี่เป็นอย่างไรนะครับ ถ้าเราเปิดใช้งานแบบทั่วๆไปดูหนังฟังเพลงเล่นเน็ตนะครับ จริงๆจังๆเนี่ยจะอยู่ประมาณ 8 ชั่วโมงนะครับ อันนี้สามารถใช้งานเดินทางได้ดูเครื่องขึ้นเครื่องอะไรเงี้ยได้นะครับ หรือถ้าเอาแบบ max สุดเลยนะครับ แค่เปิดความสว่างไว้เปิดทิ้งไว้ดูหนังฟังเพลงเบื้องต้นนะครับ ไม่ได้ใช้งานตลอดเนี่ยจะใช้งานได้ถึงระดับ 16-17 ชั่วโมงนะครับ แต่ว่าความจริงผมว่าระดับ 8 ชั่วโมงก็อึดสามารถใช้งานได้แบบทั้งวันทั้งวันสบายๆแล้วนะครับ ถ้าพูดถึงความร้อนนะครับ เครื่องตัวนี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า เนื่องจากมันบางเบาและวัสดุเป็นอลูมิเนียมเนี่ยใต้เครื่องร้อนพอสมควรเวลาทำงานนานๆนะครับ เดี๋ยวผมลงกล้องจับความร้อนไว้ แต่ว่าความร้อนของเขานะครับ แม้จะภายนอกเนี่ยก็อยู่ประมาณ 40 กว่า 50 องศาต้นๆเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าแนะนำตัวคีย์บอร์ดอุ่นๆพอสมควรใต้เครื่องค่อนข้างร้อนนะครับ เวลาจะใช้งานแนะนำว่าการใช้งานบนโต๊ะดีกว่านะครับอย่าวางบนตักเพราะว่ามันจะค่อนข้างร้อน แต่ว่าถ้าวัดในส่วนของเซ็นเซอร์อุณหภูมิหลักๆนะครับ ถ้าทำงานเต็มประสิทธิภาพเนี่ยอุณหภูมิสูงสุดนะครับจะอยู่ประมาณ 101 องศา แต่นั่นคือสูงสุด เฉลี่ยจริงๆจะอยู่ประมาณ 82 องศาเซลเซียสนะครับ 82 หรือ 83 องศาเซลเซียส ถ้าเทียบกับตัวรหัส V รหัส V จะเย็นกว่านี้นะครับ แต่ว่าเนื่องจากเครื่องนี้เนี่ยมันเป็นรหัส H นะครับ ความร้อนมันเลยสูงขึ้นกว่าเดิมพอสมควร แต่ว่าอยู่ในระดับที่เราสามารถยอมรับได้นะครับ ไม่ได้ ร้อนจนเกินไปหรือจนน่ากลัวขนาดนั้นนะครับ อีกส่วนหนึ่งในส่วนของ Cinebench 2024 นะครับ คะแนนของ Multiple Core อยู่ที่ 825 คะแนน และ Single Core อยู่ที่ 126 คะแนนนะครับ ถือได้ว่าแรงระดับหนึ่งถ้าเทียบกับโน้ตบุ๊กสายทำงานเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับกับประสิทธิภาพนี้ ถัดมาจะเป็นในส่วนของ SSD นะครับ SSD ตัวนี้นะครับความเร็วการอ่านสูงสุดอยู่ที่ 4,388 เมกะไบต์ต่อวินาที และเขียนอยู่ที่ 3,623 เมกะไบต์ต่อวินาทีนะครับ ถัดมาจะเป็นส่วนของแถวขอบเขตสีหน้าจอนะครับ จอภาพเป็น 3K OLED เขาการันตีขอบเขตสีด้วยนะครับ ซึ่งเราทดสอบแล้วนะครับ สามารถทำได้ถึง 100% sRGB 94.6% Adobe RGB และ 99.9% DCI P3 นะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆซื้อไปอยากเอาเครื่องนี้ไปทำงานแต่งภาพกราฟิก งานตัดต่อต่างๆเนี่ยจอภาพให้สีสันตรงโดยที่เราไม่ต้อง calibrate เลยสามารถใช้งานได้เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ถ้าใครกังวลว่าตัว OLED จะ burn หรือเปล่านะครับ ตัวนี้เขามีฟังก์ชัน OLED Care อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าทาง ASUS เนี่ยเขา concern เรื่องป้องกันไม่อยากให้จอ OLED เขามีปัญหา เพราะฉะนั้นเขาจะมีเรื่องของ OLED Care กันจอ burn อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นใช้งานนานๆไป 3 ปี 4 ปีอันนี้จอไม่ burn แน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วงเลย อันนี้นะครับจะเป็นภาพจากกล้องเว็บแคมของ ASUS Zenbook 14 นะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับผมดูหน้าจอเนี่ยคุณภาพของภาพอยู่ในระดับเกณฑ์ดีทีเดียวนะครับ ห้องมีแค่ไฟ2ตัวนี้นะครับ แล้วก็
ตัวไมค์อันนี้นะครับจะเป็นไมค์ของตัวเครื่องที่เราใช้งานกันนะครับ ก็คุณภาพน่าจะเป็นยังไงบ้างครับ อยู่ในระดับที่ดีทีเดียวเชียวแล้วก็อีกส่วนหนึ่งมีฟังก์ชันของ AI ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องลองหน่อยว่า
เราสามารถตัด Auto Framing ได้นะครับ 1 แล้วก็ Eye Contact นะครับ ตาเราจะ ทางไหนมันก็จะล็อกไว้นี่มันจะ Auto Framing ก็คือจะ crop นะครับ crop ให้เหลือแค่ตัวของเรานะครับ ฉากหลังก็จะลดลงนะครับ แล้วก็ Background Effect นะครับ เบลอนะครับ ด้านหลังก็จะเบลอเนี่ยจะเห็น ไม่เห็นข้างหลังแล้วนะครับ แล้วก็ Auto Framing ก็จะ cap ตาม เฮ้ยผมชอบคุณภาพภาพดีนะครับ แล้วก็ ฟังก์ชันการตัดพื้นหลัง Auto Framing ต่างๆเนี่ยมันใช้ AI ของตัวเครื่องนะครับ เข้ามาใช้งานทำให้ตัว CPU ไม่ต้องประมวลผลหนักๆนะครับ มันจะใช้ตัว AI เข้ามาช่วย crop ช่วยโฟกัสเองนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างหนึ่งของ AI ที่อยู่ในโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ๆที่มี NPU ครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของซอฟต์แวร์นะครับ จะมีซอฟต์แวร์ของ My ASUS นะครับ ที่เป็นซอฟต์แวร์หลักในการตรวจเช็คสภาพเครื่องอัปเดตซอฟต์แวร์รวมไปถึงสามารถติดต่อ call center เพื่อรับการบริการได้นะครับ ตอนนี้เขาเช็คเรื่องของสถานะการรับประกันสถานะของตัวเครื่องแบตเตอรี่ต่างๆ ตัวนี้นะครับ ถ้าใครที่ใช้ตัวเครื่องของ ASUS ไว้นะครับ ก็แนะนำว่าให้ใช้ในส่วนของซอฟต์แวร์ My ASUS ด้วยนะครับ นอกจากนั้นยังสามารถปรับเรื่องของ fan profile นะครับ ปรับรอบพัดลมได้ เรื่องของ noise cancelling นะครับ สามารถตัดเสียงรบกวนได้ว่าจะตัดเป็นแบบ 360 องศา หรือว่าตัดโฟกัสเฉพาะไมค์ด้านหน้าตัวเครื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกัน ถือว่าเป็นซอฟต์แวร์หลักๆที่ถ้าใครมีแนะนำไว้ใช้นะครับ ว่ามันจะช่วยให้ตัวเครื่องเราเนี่ยใช้อยู่กับเราได้นานๆมากขึ้นด้วยสรุปลงท้ายสำหรับ ASUS Zenbook 14 นะครับ เครื่องนี้ผมยกให้เป็นโน้ตบุ๊กสำหรับสายพกพา และสายทำงานที่ครบเครื่องที่สุดในปี 2025 อย่างน้อยก็ช่วงต้นปีนะครับ เพราะว่า 1 CPU แรงมากๆ แม้จะเป็นแค่รหัส H ก็สามารถเทียบได้กับรหัส HX ใน Generation ก่อนนะครับ นอกจากนั้นตัวเครื่องไม่ว่าจะเป็นหน้าจอ คมชัดสูงความละเอียดสูงเป็น refresh rate ถึง 120 Hz สามารถใช้งานแต่งภาพต่างๆกราฟิกได้ดี คีย์บอร์ด ปุ่มหนาพิมพ์สนุกนะครับ แล้วก็ยังมีnumpad ในส่วนของ touchpad เพิ่มให้มาด้วยนะครับสำหรับใครที่ทำงานด้านเอกสารทำให้เครื่องนี้เนี่ยน่าจะตอบโจทย์ได้หลาย ๆ คน แต่ข้อจำกัดอย่างหนึ่งที่ต้องยอมรับเลยก็คือเรื่องของรอยนิ้วมือนะครับที่ติดตัวเครื่องได้ค่อนข้างง่าย อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของราคานะครับระดับ 50,000 ถ้าเทียบกับเจเนอเรชันก่อนถือว่าแพงขึ้นกว่าเดิมอยู่นะครับ แต่ว่ามันก็แลกมาด้วยทั้งหน้าจอประสิทธิภาพตัวเครื่องนะครับ หรือใครที่อาจจะงบประมาณไม่ถึงตัว Core Ultra 9 ผมว่า Core Ultra 5 ก็สามารถตอบโจทย์ได้ในงบประมาณ 39,990 บาท ได้หน้าจอได้ตัวเครื่องอะไรต่างๆเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ แต่ถ้าอยากจะสุดจริงๆสำหรับสายทำงานหนักๆ และต้องการโน้ตบุ๊คพกพาด้วย ตัว Core Ultra 9 ก็สามารถตอบโจทย์ได้ไม่มากก็น้อยครับ แล้วเพื่อนล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับ ASUS Zenbook 14 เครื่องนี้ คอมเมนต์กันไว้หน่อยครับ สุดท้ายนี้ตายูขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ